นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสอง กับชื่อตอนระหว่างทาง หลังจากที่ลู่โจนะครับกลับมายังอารามปันหลิวเป็นที่เรียบร้อยเขาก็ได้รับจดหมายจากบ้านดวงดาราสวรรค์โดยเย่เจินตอนนี้เสี่ยชางชิวที่อ่านจดหมายนั้นก็ได้แต่สงสัยว่าลู่โจนั้นไปพบกับเย่เจินในตอนไหนแล้วเขาก็ยังต้องรู้สึกสับสนเป็นครั้งที่สองเนื่องจากคำว่าของขวัญนี่มันคือของขวัญอะไรกัน ฝากฝั่งของลู่โจก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยนะครับเย่เจินรู้เรื่องการไปเยือนวังหลวงของเราได้ยังไงกันหมายความว่าที่ราชวังไม่อาจไม่ก็อาจจะเป็นอารามปันหลิวนี้มีสายลับแฝงตัวอยู่อย่างนั้นเหรอหรือเจ้าหนุ่มบนโถงกันลู่นั่นจะเป็นลูกน้องของเย่เจินกันนะเสี่ยชางชิวอ่านต่อในตอนที่ท่านปลอมตัวมาหาข้าเมื่อหลายวันก่อนข้าเข้าใจผิดคิดว่าท่านเป็นคนที่ต่อสู้กับเสี่ยเสี่ยวแต่ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าคนที่ทำร้ายข้าจะต้องมีฝีมืออยู่ระดับเดียวกันกับซิกงเปยเซินแน่ข้าจะไม่ถือสาเรื่องนี้กับท่านผู้อาวุโสข้าน่ะจริงใจกับท่านเสมอข้าหวังว่าเราจะเป็นสหายที่ดีต่อกันได้เสี่ยช้างชิวตกตะลึงเย่เจินคนนี้เป็นคนที่เจ้าแผนการตัวจริงเสี่ยช้างชิวอ่านจดหมายต่อปิ่นปักผมทองคำบริสุทธิ์สำคัญกับท่านเหตุผลที่ท่านเข้าราชวังได้อย่างราบรื่นส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะการแสดงความสามารถและความจริงใจให้กับท่านได้เห็นข้าอยากให้ท่านพิจารณาดูใหม่ข้าต้องการเชิญท่านไปที่หุบเขาเมคาในอีกสามวันต่อจากนี้ไม่ว่าพวกเราจะเป็นสหายหรือศัตรูกันทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับท่านแล้วผู้อาวุโสลู่ ก็เป็นจดหมายที่มีเนื้อหาบอกได้เลยว่าโคตรพีคนะครับในนี้นั้นมันแสดงให้เห็นถึงความฉลาดเฉลียวของเย่เจินและก็แผนการความเจ้าเล่ห์ของมันนี่สุดจริงๆดูเหมือนว่าการที่ในส่วนของลู่โจไปยังราชราชวังนะครับได้โดยง่ายไม่มีผู้ใดสามารถขัดขวางไม่มีผู้ใดทำอะไรหรือจับได้ระหว่างทางส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเย่เจิน ไอเย่เจินเนี่ยมันรู้ถึงขนาดนั้นเลยนะครับ เส้นใหญ่แถมยังมีหูตาทั่ว ทุกสารทิศบนโลกแบบนี้มันเป็นอะไรที่รับมือยากจริงๆและหลังจากอ่านจดหมายจบเสียชางชิวก็ยื่นจดหมายกับลู่โจนะครับเขาถามต่อด้วยความตกใจผู้อาวุโสลู่ก่อนหน้านี้ท่านได้ทำร้ายเย่เจินไปอย่างนั้นเหรอลู่โจพยักหน้าเขามองดูจดหมายชั่วครู่ก่อนเที่ยเผามันให้กลายเป็นเถ้าถ่านลู่โจคิดสงสัยมานานในที่สุดเขาก็ยืนยันอะไรได้เย่เจินนั่นเป็นสัตว์ประหลาดแบบไหนกันแน่นะเออข้าเองก็คิดว่าชายคนนั้นยากที่จะรับมือได้เสี่ยชางชิวพยักหน้าเห็นด้วยก่อนจะพูดต่อคำเชิญชวนไปยังหุบเขาเมคาของมันต้องเป็นกับดักหรือไม่ก็หลุมพรางแน่ผู้อาวุโสลู่ลู่โจลูกเขานะครับในขณะนึกถึงเรื่องนี้ถ้าหากมีสือวูหยาอยู่ที่นี่การจะวางแผนรับมือเย่เจินได้ก็คงจะสูสีมากกว่านี้หรือแม้แต่การมีเจียงอาเฉียนก็คงช่วยตัวเขา ได้มากกว่านะครับ กับการที่เขาอยู่คนเดียวอาจจะเป็นเพราะประสบการณ์กว่า สองพัน ปีที่มีทำให้ตัวเขาเข้าใจคนอย่างเย่เจินได้ดียิ่งไปกว่านั้นสาวกที่ลู่โจมีก็ยังแสบไม่แพ้กับเย่เจิน ทุกคนล้วนแล้วแต่ยิงพยองมีความมั่นใจมากจนเกินตัวและมักจะถูกแปรเปลี่ยนให้กลายเป็นความยิงยะโสไปจากที่ลู่โจคิดเย่เจินคงไม่คิดว่าของอย่างปิ่นปักผมทองคำที่ตัวเขายอมมอบให้กับลู่โจนั้นจะกลายเป็นฝันร้ายของเขาซะเองในสักวันอย่างแน่นอนใช่แล้วครับมันจะเป็นฝันร้ายของเย่เจินแน่นอนเพราะจากการที่เย่เจินช่วยให้ลู่โจของเราได้ปิ่นปักผมในคราวนี้นั้นลู่โจได้มาถึงเคล็ดวิชากระบี่วิถีใหม่นะครับมังกรวารีบวกกับในส่วนของเคล็ดคัมภีร์เทวโลกขั้นต่อไปนำซ้ำยังมีที่สุดของที่สุดพลังลมปราณไม่มีที่สิ้นสุดนั่นก็คือการระเบิดจุดสุดยอดพลังยังไงล่ะบอกได้เลยว่าถ้าปะทะกันคราวหน้าเย่เจินต้องไม่มีทางที่จะสามารถรับมือลู่โจได้ง่ายๆแน่นอนคราวนี้แหละมันต้องเละเป็นโจ๊ก และเมื่อลู่โจคิดได้แบบนั้นเขาก็พูดออกมาใจอย่างใจเย็นส่งจดหมายไปหาซิกงเปยเซินบอกให้เขามาพบข้าที่หุบเขาเมคาในอีกสามวันครับแม้จะรับคำสั่งแต่เชียชางจิวก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีดูเหมือนว่าลู่โจจะตัดสินใจไปที่นั่นโดยอาจจะชวนในส่วนของซิกงเปยเซินนะครับปู่มหาสุดแก่งของเราไปด้วย บ่ายในวันเดียวกันบนยอดเขาสูงชันของบ้านดวงดาราสวรรค์เย่เจินกำลังฝึกฝนตัวเองไปพร้อมกับพลังของตัวอักษรรอบตัวเจียงเซียวเชิงเปิดประตูโรงฝึกเขาทำความเคารพก่อนจะพูดท่านอาจารย์อารามปันหลิวตอบกลับมาแล้วเขาจะไปพบท่านที่หุบเขาเมคาในสามวันต่อจากนี้ขอรับ เย่เจินลืมตาเขาดูตกใจนิดหน่อยเฮ้ถึงข้าจะไม่คาดคิดแต่มันก็สมเหตุสมผลแล้วล่ะนะ เออท่านอาจารย์ ทำไมท่านอาจารย์ถึงไม่ปล่อยให้ยอดฝีมือแห่งราชสำนักฆ่าเขาซะล่ะนี่มันโอกาสทองชัดๆเจียงเซียวเชิงถามด้วยความสับสนเหอผู้ที่มีพลังอวตารสิบกลีบมักจะยิงยโสในตัวเองเสมอพวกเขาน่ะจะฟังข้าได้ยังไงกันยิ่งไปกว่านั้นเรื่องในราชสำนักก็ยังซับซ้อนแต่ละฝ่ายต่างก็ต่อสู้กันอยู่ในเงามืดเพื่อแย่งชิงอำนาจข้าก็แค่สร้างความเคลือบแคลงใจพร้อมกับข่มขู่ให้กับเขาก็เท่านั้นเย่เจินพูดเจียงเซียวเชิงรวบรวมความกล้าก่อนจะถามต่อแล้วทำไมท่านถึงเชิญเขามาที่นั่นล่ะ ถ้าหากเขาไม่มาข้าก็จะจัด ถ้าหากเขาไม่มาข้าก็จะจัดการกับสิบสองสำนักหุบเขาเมคาได้แต่ถ้าหากเขาตกลงที่จะมานั่นก็แสดงว่าเขานั้นยินดีที่จะร่วมมือด้วยยังไงล่ะเออแล้วถ้าหากเขาไม่ยอมร่วมมือล่ะคำถามของหนุ่มสาวนั้นมักจะตรงไปตรงมาเสมอเย่เจินมองไปที่เจียงเซียวเชิงเขาได้แต่สงสัยว่าทำไมตัวเองถึงต้องตอบคำถามโง่ๆแบบนี้ด้วยเจียงเซียวเชิงที่ไม่ได้ฟังคำตอบได้แต่ตัวสั่นเพราะความหวาดกลัวเพียงแค่สายตาก็มากพอแล้วจะข่มขวัญได้เขาไม่สามารถนะครับที่จะถามอะไรได้อีกแต่หากผู้อาวุโสคนนั้นตั้งใจจะมาหุบเขาเมคาโดยไม่คิดจะร่วมมือด้วยก็ไม่แปลกใจเลยว่านั่นเท่ากับเป็นการรนหาที่ตายชัดๆและแล้วนะครับ สามวันก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว รถม้าลอยฟ้าขนาดใหญ่ออกจากอารามพันหลิวไป พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปยังหุบเขาเมคา อย่าลืมนะครับ หุบเขาเมคาเองก็เป็นหนึ่งในขุมกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดในส่วนของดินแดนดอกบัวแดง ถึงแม้ว่าจะเทียบไม่ได้กับลานสงครามเทวาลัยก็ตามแต่ยังไงแข็งแกร่งก็คือแข็งแกร่ง พวกเขานั้นคงไม่ใช่อะไรที่สามารถเคี้ยวได้โดยง่ายนัก ลู่โจมองไปที่ซิกงเปยเซินก่อนจะเริ่มการสนทนาขึ้น เจ้ากังวลว่าข้าจะไม่ปรากฏตัวอย่างนั้นสินะ ในเช้าวันเดียวกันซิกงเปยเซินได้นั่งรถม้าไปพร้อมกับเจ้าแห่งโถงทั้งสอง พวกเขาเดินทางมายังอารามปันหลิวก่อนนะครับ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ต้องการไปอุบเขาเมคาเพียงลำพัง ท่านเข้าใจข้าผิดแล้วพี่ลู่ พวกเราไม่ได้เจอกันนานพักหนึ่งแล้ว ข้าอยากสนทนากับท่านอีกสักหน่อย หืม ข้าคงได้แต่เชื่อเจ้าสินะ ลู่โจกล่าวเออ ทำไมท่านถึงตกลงทำตามข้อเสนอของเย่เจินกันล่ะพี่ลู่ บ้านดวงดาราสบ้านดวงดาราสวรรค์มีความสัมพันธ์อันดีกับ สิบสอง สำนักหุบเขาเมคา เมื่อไม่นานมานี้เสี่ยเซียวเสียชีวิตในอารามปันหลิว แน่นอนพวก สิบสอง สำนักเมคานั้นจะต้องไม่ชอบท่านแน่ ซิกงเปยเซินถาม ลู่โจพยักหน้าก่อนที่จะตอบ เจ้าพูดมีเหตุผล ซิกงเปยเซินรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเข้าใจในสิ่งที่ลู่โจกำลังพูด เหยาชิงฉวน ครับท่านเจ้าวิวิหาร หันหลังกลับได้ ครับ ลู่โจโบกแขนนะครับ ก่อนที่จะหยุดเสาชิงฉวนเอาไว้ เออข้าไม่ได้บอกว่าให้กลับ ชิกงเปยเซินรู้สึกอึดอัดใจ ในขณะนั้นเองยู่เฉิงไห่หันไปพูดกับเหยาชิงฉวนให้ข้าควบคุมรถม้าแทนเถอะ เจ้านะควบคุมรถม้าช้าเกินไป แม้แต่ศิษย์น้องแปดของข้ายังควบคุมรถม้าเร็วกว่าเจ้าเลยด้วยซ้ำไป เออ ยู่เฉิงไห่คุมพังงาแทนเหยาชิงฉวนนะครับ ไม่นานความเร็วของรถม้าก็เพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างมาก เหยาชิงฉวนมองไปที่ยู่เฉิงไห่และยู่ซางหลง พวกท่านทั้งคู่ดูไม่กังวลอะไรเลยอย่างนั้นเหรอ เรื่อง สิบสอง สำนักภูเขาเมฆาเรื่องของเย่เจินแล้วถ้าหากเรื่องของลานสงครามเทวาลัยอยู่ที่นั่นด้วยล่ะ เออแล้วถึงเวลานั้นไม่เท่ากับว่าพวกเราไปร่นหาที่ตายอย่างนั้นเหรอ ยู่ช้างหลงยิ้มนะครับ ถ้ากลัวก็กลับไปซะ ศาลาจินถิงซานจะมุ่งต่อไปและจะไม่ให้และจะไม่มีวันหันหลังกลับ เมื่อเห็นสีหน้าที่ดูไม่เป็นธรรมชาติของเหยาซิงฉวน ยู่ชางหลงก็พูดเสริม ขอโทษด้วยที่ข้าพูดแบบนี้ ข้าไม่ได้ตั้งใจทำลายความมั่นใจของท่านหรอกนะ เหยาชิงฉวนที่ได้ฟังแบบนั้นไม่ได้รู้สึกดีขึ้น มันคงจะดีกว่านะครับถ้ายู่ฉางหลงไม่พูดคำครึ่งหลังออกมา แม้แต่ซิกงเปยเซินที่ได้ยินยังรู้สึกอับอายเล็กน้อย สุดท้ายแล้วก็เป็นวิหารทั้งเก้าอย่างพวกเขาที่เริ่มแสดงความกลัวออกมาก่อน ยังไงซะการได้ติดตามยอดคนก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นบ่อยๆ ข้าไม่ใช่ยอดคน ข้ามีเป้าหมายสามอย่างในการเดินทางครั้งนี้ ลู่โจลูบเขาก่อนที่จะอธิบายต่อ เป้าหมายแรกของข้าคือการต้อง เป้าหมายแรกของข้า คือต้องการฆ่าเย่เจินเป้าหมายที่สองของข้าคือต้องการข่มขู่สิบสองสำนักภูเขาเมฆาส่วนเป้าหมายที่สามถ้าหากลานสงครามเทวาลัยอยู่ที่นั่นด้วยข้าก็จะจัดการกับพวกมันเพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู เออนี่นี่นี่เขาพูดจริงนี่เขาเอาจริงอย่างนั้นเหรอลูโจของเรานะครับจะจัดการหมดไม่สนลูกใครทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบ้านดวงดาราสวรรค์จากอย่างเย่เจินนะครับหรือจะเป็นสำนักภูเขาเมฆาหรือรวมไปถึงต่อให้มี คนจากลานสงครามเทวาลัยมาด้วยลู่โจก็จะจัดการกุดหัวของพวกมันทั้งหมดสามสำนักนั่นแหละ สีโกงเปยเซินพูดต่อเย่เย่เจินมีมีพลังและความสามารถเขานั้นเป็นพวกเจ้าเป็นการถ้าหากเขาล่อเสือออกจากถ้ำมาอารามปันหลิวจะไม่เดือดร้อนแทนอย่างนั้นเหรอสิกงเปยเซินนะครับออกจากวิหารทั้งเก้าโดยทิ้งเจ้าแห่งโถงทั้งสามไว้ปกป้องที่นั่นเขาเปิดใช้งานเขตแดนพลังอย่างเต็มรูปแบบซิกงเปยเซินเตรียมพร้อมสำหรับทุกอย่าง ก่อนที่ลู่โจจะตอบโต้นะครับยู่เฉิงไห่ก็พูดออกมาเสียก่อนนี่คือเหตุผลที่เราให้สาวกหลักของอารามพันหลิวเดินทางมาด้วยยังไงล่ะ ซิกงเปยเซินเป็นคนสุดท้ายที่ขึ้นมายังรถม้านะครับเขาคุยกับลู่โจโดยไม่สนใจผู้โดยสารคนอื่นๆหลังจากมองไปด้านหลังเขาเห็นจวนเอ๋อหอยสังเชี่ยชางชิวเทียนบูจิจี้เฟิงชิงและวูวูที่กำลังยิ้มให้ทุกคนทักทายซิกงเปยเซินผู้อาวุโสซิกงเหยาชิงฉวนและเจ้าเจียงเหอรู้สึกประหลาดใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้มันเหมือนกับคำเปรียบเปยที่ว่าในเมื่อเรือนว่างไหนเลยต้องกลัวโจรอีก ในเมื่อเรือนว่างไหนเลยจะต้องกลัวโจรอีกรถม้ายังคงเพิ่มความเร็วลู่โจมองไปที่ปูซิกงนะครับซิกงเปยเซินเจ้านะมีความรู้กว้างขวางเจ้ารู้จักวิธีกลับมาจากความตายหรือเปล่าล่ะซิกงเปยเซินตอบกลับ ถ้าหากเป็นภายใต้ปกติมนุษย์ไม่ควรที่จะสามารถกลับมาจากความตายได้แต่ถึงแบบนั้นผู้ฝึกยุทธหลายคนก็พยายามฝ่าฝืนโชคชะตาผูกชีวิตของตัวเองไว้กับสัตว์ร้ายแต่ความต้องการของสัตว์ร้ายเข้มงวดยิ่งไปกว่านั้นมันเป็นเรื่องยากที่จะทำให้สำเร็จได้เรื่องนี้นะครับลู่โจนึกไปถึงลานี่และเทียนกูที่อยู่ในดินแดนดอกบัวทองคำจากตระกูลโบนาลู่โจไม่คาดคิดว่ามันจะมีวิธีการแบบเดียวกันในดินแดนดอกบัวแดงแห่งนี้ แล้วนอกแล้ววิธีอื่นนอกเหนือจากวิธีนั้นล่ะสีกงเปยเซินส่ายหัวเออข้าเองก็ไม่เคยได้ยินวิธีการอื่นทำไมท่านถึงสนใจเรื่องนี้ล่ะพี่ลู่ข้ากำลังสงสัยว่าเย่เจินมีพลังในการใช้ฟะ ข้ากำลังสงสัยว่าเย่เจินมีพลังในการใช้ในการคืนชีพได้ลู่โจตอบและในตอนนั้นเองทุกคนจับจ้องไปที่ลู่โจด้วยความตกตะลึง ทำไมลู่โจถึงพูดแบบนี้กันสีกงเปยเซินสับสนเขาไม่รู้เลยว่าทำไมจูจูได้ถามคำถามนี้ลู่โจไม่คิดจะไม่คิดที่จะต้องปกปิดความจริงอีกต่อไปนะครับเขาจึงได้พูดขึ้นข้าเคยไปที่บ้านดวงดาราสวรรค์มาก่อนในตอนนั้นข้าได้ต่อสู้กับเย่เจินในโรงฝึกของเขาเมงฉางตงอุทานออกมาด้วยความประหลาดใจท่านสู้กับเขาในโรงฝึกอย่างนั้นเหรอผู้อาวุโสลู่ เขตแดนพลังสมบูรณ์ไม่อาจจะทำอะไรข้าได้ลู่โจพูดอย่างเฉยเมยนะครับเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเมงฉางตงจะพูดอะไร ซิกงเปยเซินประหลาดใจเล็กน้อยการติดอยู่ในเขตแดนพลังสมบูรณ์เป็นอะไรที่การจะติดตั้งเขตแดนพลังสวรรค์สมบูรณ์เป็นอะไรที่ยากมากนอกจากความแม่นยำในสภาพแวดล้อมมันก็ต้องเหมาะสมกับอีกหลายๆอย่างอีกด้วย ศัตรูที่อยู่ในเขตแดนพลังจะอ่อนแอเป็นอย่างมากในขณะที่ผู้ใช้จะแข็งแกร่งมากยิ่งยิ่งขึ้นแม้ว่าเย่เจินจะเป็นผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบก็ตามแต่ความแข็งแกร่งของเขานั้น แสดงออกมาในตอนที่อยู่วิหารทั้งเก้าก็เทียบเคียงได้กับผู้ที่มีพลังอวตารสิบกลีบเต็มที่นอกจากนี้เขายังเป็นผู้ใช้เพลิงแห่งกรรมข้าประทับใจจริงๆที่ท่านเอาชนะเขตแดนพลังสวรรค์สมบูรณ์เอาชนะเย่เจินภายในนั้นได้พี่ลู่ ซิกงเปยเซินกล่าวเมงสางตรงขมวดคิ้ว นั่นสินะไม่แปลกเลยที่มีข่าวลือกันว่าตัวเขาได้ทำการต่อสู้บนยอดบน ใจกลางหัวยอดเขาในตอนนั้นมีคนเห็นฝ่ามือมีคนเห็นเย่เจินถูกพลังฝ่ามือผนึกทั้งเก้าโจมตีแท้ที่จริงแล้วเรื่องนั้นก็เป็นความจริงนี่เองเห พลังฝ่ามือผนึกทั้งเก้าพลังฝ่ามือชาวเต๋าซิกงเปยเซินตกใจ ชาวคงจื้อพุทธหรือแม้แต่ชาวเต๋าทุกคนล้วนแล้วแต่มีข้อดีในแบบของตัวเองนอกจากนี้พวกเขายังมีการฝึกฝนเป็นรูปแบบของตัวเองปีลูตกลงแล้วท่านเชี่ยวชาญด้านไหนกันแน่มีครั้งหนึ่งที่ซิกงเปยเซินเคยเห็นลู่โจสร้าง ทุกอย่างให้กลายเป็นดาบนะครับวิถีดาบไร้ดาบดังนั้นเขาคิดมาตลอดว่าลู่โจเชี่ยวชาญในการใช้ดาบนอกเหนือจากด้านดนตรีอาจารย์ของข้านะก็เชี่ยวชาญทุกอย่างยังไงล่ะหยวนเอ๋อตอบนะครับอย่างภูมิใจแต่ถึงแบบนั้นอาจารย์ของข้านะชอบจัดการคนด้วยฝ่ามือเป็นที่สุดแล้วคำพูดของหยวนเอ๋อทำให้ลู่โจนะครับฟังเหมือนกับไร้ที่ติ ซีกงเปยเซินถามด้วยความประหลาดใจท่านเชี่ยวชาญวิธีของชาวขงจื้อวิชาของชาวพุทธและวิชาชาวเต๋าทั้งหมดอย่างนั้นเหรอในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อนี้เองลู่โจรู้ได้ทันทีว่าตอนนี้เป็นเวลาเหมาะสมที่สุดแล้วที่ต้องพูดเรื่องที่ตัวเองสงสัยมานานนะครับ มันไม่ง่ายเลยที่จะเชี่ยวชาญวิชาจากแหล่งที่มาที่แตกต่างกันถึงสามอย่างได้แต่นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญเจ้าน่ะเคยสงสัยอะไรบ้างหรือเปล่าล่ะทำไมแนวคิดการฝึกฝนของดินแดนดอกบัวทองคำถึงเหมือนกับแนวคิดของดินแดนดอกบัวแดง เฮ้เหมือนกันสีกงเปยเซินตกตะลึงเล็กน้อยสีหน้าของเขาแข็งทื่อไปเออข้าไม่เคยไปดินแดนดอกบัวทองคำมาก่อนข้าเพิ่งจะเคยได้ยินเรื่องทางนั้นไม่นานมานี้พี่ลู่ในตอนนั้นเองเม่งช้างตรงพูดแทรกลานสงครามเทวาลัยเคยศึกษาเรื่องนี้เช่นกันพวกเขาได้มีทฤษฎีความคิดหนึ่งขึ้นพวกเขาคิดว่าดินแดนทั้งสองนั้นเคย ดินแดนทั้งสอง ดินแดนทั้งสองแห่งเดิมเคยเป็นที่ที่เชื่อมต่อถึงกันลู่โจและซีกงเปยเซินหันไปมองเม่งช้างตงอย่างพร้อมเพรียงนะครับสิ่งที่เม่งช้างตงพูดนี้นั้นมันคล้ายกับสิ่งที่ลู่โจของเราเคยคาดคิดนะครับลู่โจคิดว่าแต่เริ่มเดิมทีสองดินแดนนั้นเคยเป็นดินแดนที่อ่าอยู่เป็นดินแดนเดียวกันนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องในส่วนของธรณีวิทยานะครับการเคลื่อนที่ของแผ่นแผ่นเปลือกโลกอะไรบาบาบานะครับดูเหมือนว่าลานสงครามเทวาลัยเองก็จะตั้งสมมุติฐานที่ใกล้เคียงกับลู่โจเป็นอย่างมาก สืบเนื่องจากลู่โจที่เป็นคนต่างโลกนะครับเขามีรู้มีความรู้มากกว่าใครเขามีความเข้าใจในการพื้นฐานเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกดีแต่นี่เป็นเพียงแค่การคาดเดาที่ไร้หลักฐานหลังจากนั้นชั่วครู่ลู่โจก็ถามต่อ แล้วเจ้าเคยไปที่ทะเลที่ไม่มีที่สิ้นสุดมาก่อนหรือเปล่าล่ะคนอื่นๆได้แต่นิ่งเงียบพวกเขาได้แต่ฟังสนฟังการสนทนาของเยายอดฝีมือนะครับการสนทนาระหว่างยอดฝีมือดูแตกต่างและยังเป็นเรื่องที่น่าสนใจซีกงเปยเซินซายหัว อาซีกงเปยเซินพยักหน้าในตอนที่ข้าฝึกฝนตนเองจนไปถึงพลังอวตารเก้าขีดใหม่ๆในตอนนั้นข้าเคยไปที่มหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุดข้าไม่เคยลืมเรื่องราวในตอนนั้นข้าได้ขี่สัตว์ขี่เพื่อจะบินไปให้ไกลที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ ตลอดการเดินทางข้าได้พบกับสัตว์ทะเลหลายตัวการเดินทางในช่วงแรกไม่ได้มีปัญหาแต่เมื่อเดินทางถึงห้าวัน ข้าก็ได้พบกับฝูงสัตว์ทะเลเข้าในครั้งนั้นข้าสูญเสียสัตว์สีและได้รับบาดเจ็บสาหัสกลับมามันโชคดีแล้วที่ข้ากลับสามารถเอาชีวิตรอดกลับมาได้ ในมหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุดมีสัตว์ทะเลพวกนั้นคอยแบ่งแยกดินแดนทั้งสองให้ออกจากกันในตอนที่ข้าข้ามมหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุดมาใช่แล้วตอนนั้นน่ะ ใช่แล้วตอนนั้นน่ะข้าได้พบกับสัตว์ร้ายขนาดยักษ์เข้ามันเป็นสัตว์ร้ายที่มีความยาวถึงหนึ่งแสนฟุตแค่เพียงครีบของมันเพียงอย่างเดียวก็เกินพอแล้วทันทีที่พูดจบลู่โจนะครับทันทีที่ลู่โจพูดจบหยวนเอ๋อและหอยสังก็พูดเสริมขึ้นมาใช่ใช่ใช่พวกเราเองก็เห็นเหมือนกันซีกงเปยเซินอุทานออกมาด้วยความตกใจแม้แต่ท่านก็ยังทำอะไรสัตว์ร้ายนั้นไม่ได้อย่างนั้นหรือพี่ลู่ลู่โจส่ายหัวจากที่ข้าประเมินเอาไว้แม้ว่า ผู้ฝึกยุทธทุกคนในดินแดนดอกบัวแดงจะร่วมมือกันข้าไม่คิดว่าพวกเขาจะมีโอกาสที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของสัตว์ร้ายตัวนั้นได้ด้วยซ้ำไปแม่นี่คือสิ่งที่ลู่โจยืนยันด้วยตัวเองนะครับว่าแม้แต่เขาในตอนนั้นณเวลานั้นตอนที่ได้พบกับไอสัตว์ร้ายสุดแกร่งในตอนที่เขานั้นได้แต่ชั่งใจว่าควรที่จะใช้การการโจมตีของเพชฌฆาตโจมตีไอสัตว์ร้ายปลาวาฬยักษ์หรืออะไรสักอย่างที่อยู่ในทะเลมหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุดณเวลานั้นนะครับโชคดีที่ระบบได้เตือนจึงทำให้ลู่โจรอดชีวิตมาได้เนาะถ้าหากโจมตีสัตว์ร้ายตัวนั้นมันจะเกิดผลลัพธ์ที่ไม่สามารถคาดเดาได้แล้วก็ระบบทุกอย่างนั้นนะครับมันจะพังทลายหายไปนะครับ และลู่โจก็นี่แหละครับได้ยืนยันอีกครั้งกับการที่ตัวเขานะครับบอกว่าสัตว์ร้ายตัวนั้นอย่าว่าแต่ตัวเขาเลยนะครับต่อให้ชาวดินแดนดอกบัวแดงอย่าลืมนะครับดินแดนดอกบัวแดงมีคนที่เก่งมีคนที่แข็งแกร่งอยู่ในระดับหรือมากกว่าลู่โจอยู่หลายคนนะครับผู้ที่มีพลังอวตารสิบกลีบตอนนี้นั้น อยู่อยู่ในระดับที่แบบถ้านับรวมๆบอกได้เลยว่าดินแดนดอกบัวแดงเหนือกว่าดินแดนดอกบัวทองคำไม่รู้กี่สิบเท่าเพราะฉะนั้นการที่ลู่โจพูดว่า ทั้งดินแดนดอกบัวแดงมัดรวมกันยังไม่สามารถเอาชนะสัตว์ร้ายตัวนั้นคงจะมากพอแล้วนะครับที่ไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าเอ้ยสัตว์ร้ายตัวนั้นไม่ได้เก่งขนาดนั้นสรุปแล้วมันเก่งนะครับมันเก่งมากๆลู่โจของเราเป็นคนพูด หวังว่า คงจะไม่มีใครเห็นแย้งนะครับในอนาคตเราก็ไม่รู้ถ้าหากพระเอกพัฒนาหรือเพิ่มพลังขึ้นไปก็คงจะอาจจะพอมีโอกาสที่จะทำอะไรเพิ่มมากได้ขึ้นนะครับก็ต้องมารอดูกันในอนาคตนั่นเป็นเรื่องของในอนาคตแต่ตอนนี้นะครับสัตว์ร้ายตัวนั้นยังแข็งแกร่งเกินกว่าที่ลู่โจและคนทั้งดินแดนดอกบัวแดงรวมกันก็ยังมิอาจที่จะเอาชนะได้ซิกงเปยเซินอุทานด้วยความตกใจรถม้าลอยฟ้านะครับยังคงมุ่งหน้าต้านกระแสลมต่อไปรถม้าสีทองถูกห่อหุ้มไปด้วยพลัง เกราะป้องกันนะครับมันเป็นพลังของการป้องกันของยู่เฉิงไห่หลังจากที่ฟังท่านพูดพี่ลู่ข้าชักจะอยากเห็นสัตว์ร้ายมหึมาแห่งมหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุดกับตาตัวเองเสียเหลวซิกงไปเซินพูดเม่งจางตงและคนอื่นๆพยักหน้าเห็นด้วยพวกเขารู้สึกว่าตัวเองได้เปิดหูเปิดตาอีกครั้งหลังจากได้คุยกับลู่โจรถม้าลอยฟ้ายังคงบินไปตลอดทั้งวันระหว่างทางลู่โจและซิกงได้พูดคุยกันตลอดนะครับรวมไปถึงหารือเกี่ยวกับการฝึกฝนทั้งสามรูปแบบทั้งการฝึกฝนของชาวคงจื้อคงชาวคงจื้อชาวพุทธหรือแม้แต่ชาวเต๋านอกจากนี้พวกเขาได้แลกเปลี่ยนวิถีดาบด้วยกันทุกคนบนรถม้าได้เรียนรู้อะไรๆมากยิ่งขึ้นมันคือการต่อสู้ของสุดยอดผู้ยิ่งใหญ่นะครับฝากฝั่งหนึ่งคือปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายแห่งจินสิงซานชายยี่ยิ่งใหญ่ที่สุดในดินแดนดอกบัวทองคำแล้วก็ในฝากฝั่งนี้นะครับก็เป็นปูซิกงเฟยเซิงผู้ที่มีพลังอวตารสิบกลีบเป็นหนึ่งในคนที่ถูกเรียกว่าไร้เทียมทานในดินแดนดอกบัวแดงการสนทนาของสองผู้ยิ่งใหญ่เป็นอะไรที่ทุกคนนั้นให้ความสนใจอย่างไม่ต้องสงสัยเลยโอเคครับเดี๋ยวก็มาเจอกันในในตอนหน้านะครับจากตอนนี้เราก็จะได้เห็นถึงความเท่าเทียมนะครับการที่ลู่โจมานั่งพูดคุยอะไรแบบนี้กับใครสักคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับตัวเขานั้น นานๆสักทีเนาะจะมีคนที่อยู่ระดับเดียวกันได้มาพูดคุยซิกงเปยเซินไม่ได้อ่อนแอกว่าลู่โจอย่างแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากๆเดี๋ยวตอนหน้าบอกได้เลยเดือดแน่นอนลานสงครามเทวาลัยบ้านดวงดาราสวรรค์สิบสองสำนักภูเขาเมฆาแล้วเจอกันกับลู่โจตูม